กลับเข้ามาในช่วงสุดท้ายนะคะ กับนี่เลยอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากับคู่พระนาง พระเอกกบมากปรินนะคะ และนางเอกน้องบัวคิมเบอร์รี่นั่นเองแหมกับละครกุ๊กกิ๊กน่ารักนะคะ
ค่ะ
โดยค่ายเมกะกรุ๊ปโดยผู้จัดเจษณัฐพงษ์เหมือนประสิทธิเวชนั่นเองแหมเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ค่ะ
ได้ข่าวว่ากวนกวนประสาทใช่ไหมคะคุณน้อง
คิมเหรอครับ
คนเนี้ย
ไม่
คิมมาแหละ
เมื่อกี้ฉันแอบเห็นตบตีกันอยู่เบื้องหลัง
พี่หมากกันแหละเล่นเป็นตัวเองมาก
อ่าอะไรในเรื่องเหรอ
เออ
นี่ตอนนี้อยากจะบอกว่าเบื้องหลังเนี่ยนะคะ แบบปล่อยพลังเต็มที่แต่นี่มีเก็บอาการเล็กๆกันเดี๋ยวจะดูไม่ดีอะไรแบบนี้แหมงั้นให้คู่พระนางช่วยกันเล่าเรื่องย่อสักหน่อยให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยดีกว่า
ใช่ค่ะ
เรื่องย่อนะครับก็จริงๆเอ่อก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกแล้วนะครับก็คือเราสองคนเนี่ยโตมาด้วยกันโตมาด้วยกันแล้วก็มีบ้านอยู่ใกล้กันครับผมแล้วก็
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็พ่อแม่ของเราก็แบบเป็นคู่กัดกันอ่ะเหมือนเหมือน
ใช่
ยังไงอ่ะลิ้นกับฟันแต่จริงๆก็รักกันครับผม
แต่จริงๆก็รักกัน อือหือ
ใช่
อ๋อ
นั่นแหละแล้วก็เราก็
โดนบังคับให้แต่งงานเนาะรอบแรกโดนคุณย่าบังคับให้
อ่าใช่
อ๋อโดนคุณย่าบังคับให้แต่งงาน
แต่งงาน
ใช
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณย่าคิดว่าเนี่ยคือแบบเป็น
กัน่
คือคู่แท้ที่เหมาะสมแล้ว
คู่คู่แท้ ของกันและกันอะไรอย่าง
อือหื
ใช่
เงี้ย
ใช่ครับเราก็ต้องจำเป็นเพื่อที่จะให้คุณย่านอนตายตาหลับ
อ
ใช่ก็เลย
ใช่ไหมเราก็อ่า
อ๋อ
แต่งงาน
แต่งงานกันไปแล้วก็รอบที่สองก็
อ๋อแล้วเลิกกันด้วยตาย
เลิกกันด้วยหย่าแต่ง
เลิกกันค่ะ
ตายเปรี้ยว
แต่งแล้วก็หย่า
โอ
หย่าปุ๊บแล้วก็ต้องแต่งใหม่
้
แต่งใหม่
เพราะอะไร
คนเดิมด้วย
เพราะว่าบัวไปขอค่ะไปขอก็แต่งงาน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนี้มีผู้หญิงขอแต่งงานได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะก็คุกเข่าเลย
ธรรมดา
เอาบ้างดีกว่า
ค่ะ
ธรรมดา
อืมเอาธรรมดาโอ้ย
ผู้ชาย perfect
โอ๊ย
ฉันก็มีเข้าใจน้องแล้วอ่ะเออ
ไม่ใช่
perfect มากเลย
แต่งงานเพราะงานค่ะ
อ่าเพราะงานใช่
แต่งงานเพราะงานอืม
อ๋อด้วยเหตุทางทางหน้าที่การงานเลยต้อง
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่งงานแล้วคราวนี้รักกันไหมหรือเขาก็ยังคงแบบ
ก็ยังเอ่อแต่ตอนโตเนี่ยไอเอ่อตัวตัวกบเนี่ยรู้สึกแล้วว่ารักรักนางเอกแล้ว กบเนี่ยก็คือจะยอมยอมแต่งแหละยังไงก็อยากแต่งกับคนนี้แต่ทำเป็นเก๊กไปงั้นว่าแบบเอ้ย
แต่ทำเป็นเก๊กไปงานแล้วแบบฉันหล่อเพียบพร้อม
ใช่
มาขอดีขอดีๆอะไรเงี้ยเออ
อ่าอะไรแบบนั้นแหมนี่เห็นได้ข่าวว่า
ใช่
ค่ะ
ละครเรื่องนี้ on air ไปเนี่ยนะคะเหล่าบรรดาสาวๆจะหลงรักผู้ชายอกหักแบบดูแบบเป็นแบบผู้ชายน่าสงสารแล้วก็ครั้ง
ใช่น่าสงสาร
โอ๊ยไม่จริงเลยค่ะ
เดียว
เอ้
ไม่จริงเลยค่ะ
ยอะไรเอา
พี่ว่า
สรุปแล้วนี่แบบว่าไม่ไม่ได้ดูน่าสงสารเลยใช่ไหม
เราจะเห็นภาพของพี่หมากตัวตนตัวแท้จริงในละครเรื่องนี้
ได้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 
แฟนคลับน้องหมากต้องดูอยากรู้ว่าหมากกวนประสาทขนาดไหนนะคะในความเป็นจริง
จริงๆค่ะ กวนประสาทมาก
ทุกอย่างคือการแสดงครับคิม
ไม่จริง
ได้รับการยืนยันจากนางเอกมาแล้วแล้วที่เขาบอกนางเอกเนี่ยคนดูดูแล้วจะแบบรู้สึกหมั่นไส้ว่าเธอแบบเอ้ยอะไรก็ไม่รู้แบบช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยพระเอกเขาก็พยายามจะจีบทำให้ทุกอย่างแล้วจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ อาจจะหมั่นไส้ได้ ค่ะ ก็เขาก็เขามีปัญหาของเขาอะค่ะซึ่งเราก็รับไม่ได้ตรงที่เขาอะมีแฟนมีแฟน
อะไร
ว้าย
อยู่แล้ว
แรงอ่ะมีแฟนอยู่แล้วแรงอันนี้อัน่
ใช
ธรรมดา
นี้พี่ก็เข้าใจนะว่าเราเป็นผู้หญิงบางทีเราก็นึกไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เราก็เลยแบบ ไม่เอาอะยังไงก็ไม่เอาเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อแตงกวาซึ่งพี่ดิว
อ่า
พี่ดิว อะไรนะพี่ดิวอลิสลาเล่นค่ะก็จะร้ายๆหน่อยจะชอบตามหาเรื่องเราตลอดเวลาเราก็เลยแบบเบื่อมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อริสลา ใช่ ใช่
อืมเอาแล้วรักเขาแล้วมีแฟนทำไมอ่ะ
อือหือ
ก็จริงๆอันนั้นคือความ ผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นตอนเราไปเรียนต่างประเทศครับผมเรา
เธอไปทำอะไรเขา
เราก็เราก็เราคบกับเขาเราก็คบกับเขาเป็นแฟนแล้วเราก็พยายามจะรักเขาแต่ว่าจริง ๆ แล้วหัวใจเราเนี่ยอยู่ที่เขา
แต่แล้วแกพูดกันตีแล้วอ่ะแหมนะคะ ต้องติดตามกันมีการแบบขับเคี่ยวมีแล้วอย่างนี้เนี่ยฟังดูแล้วมีนักแสดงเยอะมากเลยมี
ค่ะ
เยอะมาก
ใครแสดงบ้างเอ่ยในเรื่อง
เยอะมาก
เยอะ
นี้
ค่ะ
มากเอาเป็นเอ่อคุณพ่อคุณแม่ก่อนแล้วกันนะอ่าของ
อือหือ
อืม
ฝั่งผมก็จะเป็นพี่ พี่หนุ่มครับผมพี่หนุ่ม
อืม
พี่หนุ่มสันติสุข
สันติสุขแล้วก็พี่แหม่มจินตลา
อ่ะ โอ้คู่ขวัญคู่
ใช่ค่ะ
ครับผม
ขวัญ
ของหนูก็จะเป็นพี่อีทรอนนะคะแล้วก็เอ่อปะปะกล้วยค่ะพี่กล้วย
โอ
อ่าฮะครับผมแล้วก็
อือหือ
้
ส่วนเพื่อนๆเราเนี่ยก็อย่างที่บอกก็ตัวแตงกวาก็จะเป็นดิว
ดิว
เอ
ดิ่ว
อเอ่อ
มีพี่แหม่มวิชุดาค่ะแล้วก็มีพี่ชมพู่ก่อน
อ่า พี่ชมพู่
อุ้ยตายแล้ว
บ่ายพี่นิกเดอะส
ใช่
ของมันน่ะ
ตาร์
นิกเดอะสตาร์
นักแสดงคับจอมากค่ะ
พี่ตะวลิศอะไรอย่าง
พี่
ตา
เงี้ย
จ้าเอ
วลิศ
ใช่
พี่เมย์เฟื่องอารมณ์
ด้วย
อ่า
อืมโอ้โหนี่แบบ
เล่นเป็นเจ้านาย
ไล่รายชื่อนักแสดงมานี่แบบคุณภาพคับแก้วน่าดู
ใช่
ใช่ค่ะ
มากๆรับรองว่าต้องมีทั้งแบบซึ้งมีทั้งแบบว่าขำๆเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างนี้แล้วก็ได้
ครับ
ค่ะ
เห็นตัวตนที่แท้จริงของน้องมากด้วยแหม นะอย่างนี้อยากจะฝากถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งว่าดูละครเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะได้ความสนุกได้อรรถรสในการชมแล้วเนี่ยยังจะได้อะไรอีกบ้างเอ่ยจากละครเรื่องนี้
ค่ะ
เฮ้ย
หนู
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะเอาดิเอาดิ
อ่ะเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยอย่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ตีกัน on air อยู่
โอเค
ได้ไหม
<laughs> ก็หนูรู้สึกว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดูสบายๆดูแล้วไม่เครียดนะคะแล้วก็ครบรสจริงๆคือสามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆเด็กก็
ครับ
อืม
ดูได้ผู้ใหญ่ก็ดูได้ก็ดูสบายๆคลายเครียดดีค่ะแล้วก็ให้ความสนุกสนานกับเรื่องครอบครัวด้วย
ใช่ ครับ
มันเกี่ยวกับความรักของครอบครัวด้วยแล้วก็แบบ
อืม
แบบ เออนั่นแหละค่ะ
เออพูดให้หมดเลยเออพูดให้หมดเลยไม่ต้องแบ่งอ่ะเออ
<laughs> เอาเลย พอแล้วพอแล้ว
อ่ะปอบปอบปอบ
ให้พี่หมากบ้าง
อ่าอ่า
ให้ยังจะให้อีกเหรอ
เอาสักหน่อยดิเอาให้ปิดแบบสวยๆอ่าอ่าสักหน่อยเป็นพิธีเป็นพิธี
ให้พูดอะไรล่ะ เอาไงดีอ่ะ ก็อย่างที่บอกนะครับละครเรื่องนี้ก็เป็นละครเอ่อ เบาๆนะครับก็ทุกคนสามารถดูได้แล้วก็
พูดไปแล้ว
เอ่อนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่อีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดก็คือ
เธออย่ากินสคริปต์เขาสิ
เอ่อเอ่อ
อะไร
เอ่อ อะไรวะ
ว้าย
โอ๊ย
อะไรอ่ะไม่รู้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะคัดนะ
เออ เอาใหม่เอาใหม่
แบ่งกันพูด
โอ้
เขาพูดส่วนของเขาหมดแล้วนี่ก็ไปพูดตามเขาหมดเลย
ย อะไรอ่ะ
หวยพระเอกปิดรอๆหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวมีอะไรดีอ่ะ ก็จะได้เห็นการแสดงของทุกๆคนนะครับในในในการแสดงที่เป็นตัวของ เป็นในการแสดงที่เป็นตัวของตัวเองครับผม
พี่หมาไปคิดก่อนดิ
การแสดงที่เป็นตัวโอ้โหนี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่คืออัดอั้นไว้นะแต่พอสั่งคัดปุ๊บนี่แบบวิ่งบีบคอกันเลย
นี่ไง ก็เลยต้องให้พี่แหวนอยู่ตรงกลางอะค่ะ
โอ้มีหน้าละฉันเป็นกันชนอย่าโดนลูกหลงมานะเดี๋ยวเจ๊หน้าพังแหละนะคะก็อย่างที่ว่าได้ดูการแสดงในการแสดงอย่างที่น้องหมากว่าเป็นการแสดงที่แบบถึงบทบาทมากๆแล้วก็สำหรับครอบครัวพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายก็สามารถมานั่งดูด้วยกันได้ก็เป็นอะไรที่สนุกสนุกคลายเครียดให้ยิ้มหวานกันก่อนนอน
อ่า ครับ
แหมพระเอกนางเอกของเรานะคะก็ได้ฝากละครเรื่องนี้ไว้กับคุณผู้ชมแล้วก็จะได้ชมกันเร็วๆนี้
ครับ
ทางช่องสามของเรานั่นเองนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งคู่มากๆเลย
ขอบคุณค่ะพี่แหวน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ